คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาก็มีการ spoil ใครที่ยังไม่ดูก็ปิดคลิปไปนะครับ ตอนนี้ผมจัด tier list นี้ขึ้นมาเนื้อหายังต่อไม่ครบ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับ no drama นะครับ
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะครับผมอยู่กับผม S62 คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาจัด tier list hazbin Hotel กัน ซึ่งผมได้ดูเรื่องอนิเมะนี้มาและติดใจเป็นอย่างมาก มันอาจจะมีตัวละครน้อยหน่อยนะ ก็มีเท่าที่เห็นนะครับคนดูก็จัดเท่าที่เห็นนะครับ โอเค ตัวแรกเลยชาลีมอร์นิ่งสตาร์เลยก็คือนางเอกหรือตัวหลักของเราเลยนะครับ เป็นลูกของลูซิเฟอร์นะ พลังก็พอใช้ได้เลย พอต่อกรกับอดัมได้ ก็เป็นแบบลูกครึ่งเทวดา แต่ก็เป็นครึ่งปีศาจนะครับผม ซึ่งตัวผมจะให้ประมาณที่หมู่ห้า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 นะครับ ก็ไม่ได้เลวไม่ได้ร้ายนะครับ ซึ่งตัวต่อไปนั่นก็คือวากี้
Nice.
อันนี้เป็นเทวดา เอ้ยเป็นนางฟ้าตกสวรรค์นะครับ <laughs> เทวดาก็เฮียแล้วซึ่งเป็นแฟนของชาลี แล้วก็ฝีมือก็พอใช้ได้เลย เพราะว่าเป็นเทวดา โอเทวดาเป็นนางฟ้ากวาดล้างนะครับ พอมีประสบการณ์ต่อสู้มาบ้าง ผมจะให้ที่หรอ แมวตัวนี้เหมือนจะเป็นคีย์หลักเลยนะ เอาตามตรงก็น่าจะพอมีพลังแหละ แต่พูดตามตรงผมก็ไม่รู้นะ เป็นแบบกุญแจนะลูซิเฟอร์ก็ใช้มาเป็นกุญแจ มันเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมเลยอะอาจจะมีพลังก็ได้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ ผมก็ไม่รู้ เท่าที่ผมเห็นก็ไม่น่ามีพลังนะ ก็ โอ้ไม่นะ โอเคครับ เรามากับม้านิลมังกร2ตัวกันดีกว่า ม้านิลมังกร2ตัวนี้เท่าที่ผมดูนะถือว่ามีพลังนะ เออมันมีพลังนะเฮ้ยไปดูถูกมันแบบเนี้ยดูหน้าตามันดิเออเห็นมันเออบ้องบ้องแต๋วแตกแบบเนี้ยไอ้เชี่ยพลังมันเอาเรื่องนะเว้ยส่วนตัวแล้วผมจะให้หมูฮ่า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 นะครับผม โอเคครับ Angel Dust เท่าที่ผมเห็นนางต่อสู้นะ ก็มีปืนอ่ะ ใช่ใช้ทอมสันยิงเทวดาว่าเฉยๆว่ะ ก็แบบเหรอ <laughs> หมูไอ้เชี่ยโอ้ไม่นะยกเว้นอลาสเตอร์จะเป็นอิสลามนะครับผมอลาสเตอร์ส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้ามองนะ ก็น่าจะพอๆกับชาลีแบบวะแต่ว่าอาจจะอยู่สูงกว่าไงอันดับอ่ะนี่ คือพลังมันไม่ต้องพูดที่อะไรเยอะหรอก ก็ตัวหลักนะ ก็ปีศาจวิทยุ แต่ว่าถ้าในซีซั่น2นี่ คลิปนี้มี spoil ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเดี๋ยว spoil นะจ๊ะ คือมันได้ผูกพันธะกับ ชื่อเฮียอะไรจำไม่ได้แปะรูปไปก็แล้วกัน คือใช่ครับมันทำพันธสัญญากันทำให้อลาสเตอร์เนี่ย อาจจะใช้พลังได้ไม่เต็มที่ ส่วนตัวแล้วก็ให้หมูฮ่าฮ่าฮ่าแต่ว่าผมคิดว่าเก่งกว่าชาลี เก่งกว่าแน่นอน ส่วนตัวนะ
คือคุณต้องเข้าใจนะ ผมตัดคลิปนี้ตอนที่ซีซั่น2มันยังค้างคาอยู่
อันดับต่อไปฮัสโอ้ my god ฮัสนี่ถ้าที่ผมดูซีซั่น2นี่ถือว่าเก่งนะเฮ้ยเออไปดูถูกมันเชี่ยมันไพ่นะเออมันแบบพิ้ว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 มายากลแบบนี้ตบเวลเวทได้ไอ้เฮียผมว่าน่าจะประมาณหรอ
Nice.
เก่งกว่า Angel Dust แต่ไม่น่าเท่ากับแว็กกี้หรอกเพราะแว็กกี้นี่ก็น่าจะมีประสบการณ์แหละ โอ้นิฟตี้โอ้ โอ้ภาพจำจะติดตาโอ้มึงฆ่าดำได้เลยนะเฮ้ยพี่จ๋าไม่ไหวก็เหี้ยแหละเอาตามตรงนะก็คือมึงหลอยตูดไอ้เหี้ยตัว main กูไอ้สัสโอเคครับฝีมือของนิฟตี้นี่เห็นแบบนี้ก็ผมว่าเก่งกว่าแองเจิลดัตส่วนตัวผมว่าเก่งกว่าแองเจิลดัตนะคือแองเจิลดัตแม่งโดนไอ้วาเลนติโนแม่งตบแบบแปะแปะแปะไอ้เหี้ยนิฟตี้แม่งเหี้ยอะไรไม่ไปแทงหลังเขาไอ้เหี้ยไม่เจอปืนจ่อหน้าไอ้เหี้ยมันทำไงไอ้เหี้ยมันจะกินละเลยละเลยละเลยเซอร์เพนชีสกูจะดัดจริตทำไมวะเนี่ยโอเคครับพี่บ่าวงูของผมเอาตามตรงมันก็เก่งนะถ้าหากแบบนับสมองแล้วก็จักรกลโง่ๆของมันเห็นแบบนี้พลังทำลายล้างมันเจ๋งนะเว้ยแต่คือโง่ไปหน่อยไอ้เหี้ยแม่งโดนอดัมแบบปัดเสร็จขี้เล็บแบบ ตายเลยไอ้เหี้ยโอเคซึ่งผมจะให้หรอ แต่ผมว่าพลังทำลายล้างเหนือกว่าแว็กกี้ก็จริงเรื่องพลังทำลายล้างนะแต่ว่าถ้าหากต่อสู้กันจริงๆผมว่าแว็กกี้น่าว่ะ ไข่ของเซอร์เบนเชียสคือมึงเป็นตัวประกอบแบบเป็นแบบมอนกระจอกกระจอกไอ้เหี้ยเผลอๆมึงต่อยกับสลามอ่ะสลามชนะด้วยไอ้เหี้ยโอเคว่ามึงกากกว่าหมูอ่ะไอ้เหี้ยหมูเห็นไข่มึงปุ๊บมันเขมือบมึงเลยตัวต่อไปวอล์กโอ้ยไอ้เหี้ยนี่เห็นมันแบบนี้มันตบอลาเตอร์ได้นะเว้ยสมองมันอะฉลาดมากนะเว้ยมึงดูดิกลยุทธ์เหี้ยอะไรอะผมว่าก็น่าจะพอๆกับอลาสเตอร์แหละ หมูฮ่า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 ไปนะเพื่อนนะเท่นะเอาตามตรงอ่ะแล้วมึงดูทำบทลูซิเฟอร์ไอโอเคตัวต่อไปวาเลนติโนนี่ใช้ปืนคือจะว่าเก่งไหมก็พอเก่งอยู่นะผมว่าคือมันยิงอัดอลาเตอร์ได้ถึงแม้จะเป็นร่างแบบตอนเจ็บก็เหอะคือเห็นแบบนี้ก็พอใช้ได้อยู่แต่ผมว่าน่าจะเก่งกว่าแว็กกี้แหละคือมึงอยู่ในแบบ3พลวีนะเว้ยถ้ามึงกากกว่าแว็กกี้ ก็ มันก็น่าจะไล่เลี่ยกันปะแต่ผมว่ามันน่าจะเก่งกว่า ส่วนตัวนะส่วนตัวมันชื่อเหี้ยอะไรแล้ววะ คือเอาเป็นว่าคู่รักของเซอร์เพนเชียสก็แล้วกัน พลังระเบิดไอ้เหี้ยผมจำชื่อนางไม่ได้จริงๆว่ะขอโทษคนดูด้วยนะครับผมแต่ผมว่าพลังมันก็เก่งอยู่นะถึงแม้จะตบเซอร์เพนเชียสได้ก็เหอะน่าจะหรอแต่ว่าเก่งกว่าเซอร์เพนเชียสกูเวลเวตนี่ผมว่าพลังนางนี่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคือพลังธนูคือกูเห็นช็อตเดียวเลยคือที่มึงยิงอ่ะ มึงยิงใส่อลาเตอร์กูก็จริงทะลุโล่ได้ก็จริงแต่ตอนนั้นแบบอลาเตอร์มันแบบเปาะแปะไอ้เหี้ยแค่จิ้มมันก็ล้มแล้วมั้งดูทรงอ่ะผมว่าเวลเวตอ่ะก็น่าจะอยู่ประมาณวาเลนติโนแต่ผมว่าแว็กกี้ชนะว่ะ เผลอๆไอ้เหี้ยแฟนของไอเซอร์แบนเชียสนี่ดูทรงน่าจะนะด้วยนะเอาแว็กกี้ก็แล้วกันคือกูว่ามึงก็คงเก่งกว่าแหละ ใช่ไหมวะ ตัวต่อไปโอ้โหลูกรักตัว main กู ลูซิเฟอร์ไอ้เชี่ยแม่งป้าป๋าลูกูคือซีซั่น2นี่ทำออกมาป๋าลูกูน่าสงสารมากเลยตอนล่าสุดแม่งก็ไอ้เหี้ยโดนหลอกลวงอีกไอ้สัตว์ป๋าลูกูตายแง่แง่แม่งบทตัวประกอบชัดๆเลยไม่สามารถทำร้ายพวกคนบาปได้ผมว่ามันก็ค่อนข้างหนักเอาการนะ แต่ว่าถ้าเทียบพลังแบบไม่ต้องมีพันธะควยอะไรเลยเนี่ย ส่วนตัวนะ คืออาบาโตโก คือพวกมึงอะกระจอกไอสัตว์เทียบป่าลูกูไม่ได้หรอกคือขี้ตีนอะอลาเตอร์ต่อยว่ะไอสัตว์ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย คือพูดตามตรงนะ ผมไม่ดูไอเฮลาวูบอสกูอ่านไม่ออกเออขอโทษแล้วกันเอามึงไปอยู่ท้ายสุดเลยไปกูไม่รู้จักมึงว่ะโอเคกูให้มึงโอ้ไม่นะก็แล้วกันคือแบบไข่กินตัวมึงได้แล้วมึงชื่ออะไรแล้ววะไอ้เหี้ยฟอสซิลชื่อเหี้ยอะไรวะเออผมจำได้ว่าไอ้วอล์กเรียกมันว่าฟอสซิล แต่พูดตามฝีมือมันเลยนะผมว่ามันก็เก่งแหละไอ้เชี่ยตำนานอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยเห็นมันแบบนี้มันเจ๋งนะเว้ยผู้เฒ่าอาวุโสอ่ะเก่าแก่โบราณไอ้เหี้ยเนี่ย เก่าประสบการณ์ไงต่อยกับอาราเตอร์เชี่ยมีประสบการณ์แล้ว <laughs> กูพูดเล่นกูพูดเล่นมันไม่ได้ต่อยกันแล้วผมว่าฝีมือมันก็น่าจะลองวอล์กไปนะ แล้วก็น่าจะลองชาลีด้วยโอเคไอหมาป่าชอบแดนเซอร์มึงชื่ออะไรแล้วกูจำไม่ได้ผมว่ามันก็น่าจะเก่งแหละเออถึงขั้นแบบไปร่วมประชุมด้วยมึงก็น่าจะเฟี้ยวอยู่ใช่ไหมเพื่อนเห็นมันตัวใหญ่ๆแบบนี้มันเหยียบไข่แบนเลยนะเว้ยยังไม่เห็นฝีมือมันอะเอาหมูฮ่าฮ่าแต่ว่าลองไอ้ม้านิลมังกรไปก่อนก็แล้วกันโอ้ลีลิทลีลิทเลยนะเฮ้ยเหี้ยไปอยู่กับผัวไป คือฝีมือมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นคือกูไม่ได้เห็นน่ะเออพูดง่ายๆคือพวกกูไม่เห็นน่ะทำไงได้วะต้องทำใจอะแต่คือเห็นเขาเล่าลือนะมึงดูวอล์กดิยังอวยเหี้ยเนี่ยไอลิลิทเนี่ยชี้ทางสว่างให้กับเหล่าคนบาปทั้งหลายแต่มันไม่น่าจะลุกฮือมั้งไอ้เหี้ยแล้วกูก็เกลียดมึงด้วยไอลิลิทมึงตัดสายชาลีกูหาพ่อโอเคครับมาตัวต่อไปโอ้ไอตัวนี้ ที่ว่ามันอยู่ในซีซั่นแรกวะที่ตอนเปิดมาเลยไอเชี่ยนี่โหดอยู่นะผมว่ามันระดับแบบ พี่จ๋าไม่ไหวแล้วอ๋อไม่แลไม่ไอ้นั้นอ่ะที่มันไปเอาแอปเปิลปะไปเอาแอปเปิลแน่เลยเอาบอตโกมคือถ้าผิดขออภัยนะเว้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เซียนมึงตัวอะไรนี่มึงตัวอะไรเนี่ยมึงตัวเหี้ยโอเคกูขอโทษไอ้เหี้ยกูไม่รู้มึงว่ะโอ้ไม่นะไปกันแล้วกันไอ้เชี่ยนี่แต่ว่ามันต้องการความสงบปะไอ้ตัวที่วอล์กมันไปแบบข้อเสนอให้ว่าแบบมันมีดินแดนแสนสงบอยู่นะเอออยากได้เปล่าอยากได้เข้าร่วมเออมันน่าจะประมาณนี้มั้งถ้าจะไม่ผิดผมว่ามันก็ไปเข้าร่วมประชุมนะ แต่ดูทรงแล้วมันขึมนะผมว่าเออมันมีมาดไอ้ที่เนี่ยเก่งกว่าหมาป่าแน่นอนโอเค ไอ้นี่ไอ้ ชื่อเหี้ยอะไรแล้ววะไอ้สัตว์ทำไมกูจำชื่อไม่เคยได้เลยพูดถึงฝีมือนางกันเลยดีกว่าไอ้เชี่ยเนี่ยเก่งเว้ยน่าจะอยู่ราวๆนี้แหละ เออหมู่555ไปก็แล้วกันฝีมือนางเนี่ยเจ๋งไอ้สองตัวนี้ผมว่าน่าจะประมาณอืมหรอเพราะว่าตอนนางฟ้าตอนบุกมากวาดล้างไอ้พวกเทวดาหรือนางฟ้าตอนมันลงมากวาดใช่ไหมคือมันยังให้แม่มันปกป้องอยู่เลยว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันก็ไม่น่าเก่งอะนะเพราะมันก็น่าจะประมาณอืมหรอนี่แหละก็คือน่าจะพอปกป้องตัวเองได้นะฝีมือแม่ แต่คือมึงก็ไม่น่ามีความสามารถพิเศษอะไรหรอกนะเพื่อนเนาะก็น่าจะเป็นตัวประกอบทั่วไปโอเคนี่ไอตัวใหม่ซีซั่น2คือกูจำชื่อมึงไม่ได้แล้วแต่เขาเรียกมึงเซอร์เพนเชียส2ใช่ไหมเพื่อนเอาล่ะพี่ปลาไหลใส่แว่นกู คือพูดตามตรงมันก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะน่าจะกากกว่าฮัสปะยังไม่เห็นแบบมันแบบพ่นระเบิดมันเออเหี้ยอะไรเหมือนกับเซอร์เพนเชียสกูเลยก็น่าจะเป็นนักวิทย์ก็น่าจะทดลองอย่างเดียวไอ้ที่นี่มันนักประดิษฐ์ไงมันประดิษฐ์แบบของทำลายล้างได้ มันประดิษฐ์ของทำลายล้างได้แต่นี่นักวิทย์ไงเขาแบบหาข้อพิสูจน์ข้อเท็จจริงอะไรพวกนี้ใครเนี่ยโอเคมึงไปโอ้ไม่นะเลยนะไอ้เหี้ยนี่กูก็ไม่รู้โอ้ไม่นะเหมือนกัน Angel Dust ซีซั่น2โอเค Angel Dust ซีซั่น2คือไอ้เหี้ยเนี่ยร่างโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเจ๋งกว่าผมให้ไปฮัสก็แล้วกันนะคู่กันคู่กันคือมันฉลาดขึ้นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันปรับตัวแล้วชิดี้ไอ้เหี้ยเห็นมันแบบนี้มันเจ๋งนะเว้ยไอ้เหี้ยมันผู้คุมอำนาจไอ้สัตว์มึงดูอลาเตอร์กูยังเป็นหมาไอ้เจ๊เหี้ยนี่แม่งเจ๋งอลาเตอร์มันยังเป็นม้าหน่อยสำหรับมันอ่ะแม่งเอ้ยใครจะไปสู้มันได้วะคือเผลอๆมันให้พลังอลาเตอร์ได้เนี่ยมันยึดพลังกลับมาก็ได้นะเว้ยแล้วมันจะให้ใครได้อีกว่าแม่งเจ๋งนะเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ยป้าไอ้เหี้ยมึงมีดีเหี้ยอะไรเนี่ยกูว่ามึงอ่ะโดนเตะก็ปิวแล้วถ้ามีดีแค่ปากมึงอ่ะมึงนี่หนักเลยสัตว์ไปอู้ไม่นะเลยเผลอๆมึงกากกว่าหมูด้วยหมูต่อยมึงตายอ่ะไข่ก็ด้วยไอ้เหี้ยคือไข่แม่งแบบต่อยมึงตายเหมือนกันคือทุกตัวต่อยมึงตายมึงไปอยู่หลังสุดเลยไอ้เหี้ยโอ้รูทไอ้เชี่ยนี่เห็นแบบนี้มันเฟี้ยวนะเว้ยผมว่านะถ้าสู้กันจริงๆนะเว้ยเพราะว่ามันอาจจะเก่งกว่าแว็กกี้จริงๆก็ได้นะแต่คือตอนนั้นมันอาจจะบทช่วยด้วยไงก็เราก็เอาตามเนื้อเรื่องไปก็แล้วกันก็คือกากกว่าแว็กกี้ก็แล้วกันนะ ขอโทษด้วยโอเคไอ้เชี่ยนี่ไอ้พวกกวาดล้างไอ้สัตว์คือกูว่าน่าจะกากกว่านิฟตี้กากกว่าทุกตัวเลยเหี้ยเผลอๆป้านี่ตบมึงตายกินมึงเลือดสาดอ่ะก็เป็นตัวประกอบทั่วไปเนาะหมูฆ่ามึงได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้เชี่ยอดัมโอเคตัว main กูซีซั่นแรกคืออดัมนี่มันเฟี้ยวนะเว้ยไอ้เหี้ยมันเก็บหมดเลยมึงน่าจะไปประมาณมึงน่าจะอยู่ประมาณบัตเตอร์คัมอ่ะคือมันเก่งนะไอ้เหี้ยแต่มึงโดนนิฟตี้แทงตายอ่ะไอ้เหี้ยคือบทมึงก็เหี้ยเกินมึงดูไอ้สัตว์ไม่สงสารชาวล็อกกูเลยทุกคนคลานออกมาจากกระจู้ผมนะครับเฟี้ยวอ่ะมึงดูหน้ามันดิแม่งอย่างเจ๋งไอ้เหี้ยตายเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยนะโอเคอาเบลไอเนี่ยเป็นลูกของอดัมแต่ว่าคือพูดถึงความเก่งแล้วกูไม่เห็นเค้าโครงว่ามึงจะเก่งตรงไหนเลยมึงแบบดูขี้ป๊อตไปด้วยซ้ำกูว่ามึงน่าจะอืมหรอเวอร์ชั่นกระจอกด้วยไอ้เหี้ยพิทักษ์ประตูซึ่งชื่อควยเลยไม่รู้กูจำไม่ได้แต่เอาตามตรงนะกูว่ามันก็งั้นๆไหนเหี้ยตามอาเบลไปเลยเผื่อๆอาเบลเก่งกว่ามึงด้วยไอ้สัตว์ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเซราใช่ๆๆนางชื่อเซราโอเคเซราเนี่ยเอาตามตรงเลยนะคือถึงแม้ตอนมันลงไปนรกเนี่ยมันจะดูแบบกระจอกไอ้เหี้ยมันไม่แบบสวนควยเลยแต่ว่ามันเฟี้ยวนะเว้ยไอ้เหี้ยผมว่าถึงขั้นแบบบังคับบัญชาถ้ามึงแบบกระจอกเหมือนไอ้หมูเหี้ยเนี่ยแต่มึงไปบังคับบัญชาผู้อื่นน่ะมึงว่าจะโดนล้มไหมโดนไอ้เหี้ยตายเลย <laughs> คือมึงน่าจะต้องมีฝีมืออะคือผมว่าระดับมันเนี่ย น่าจะประมาณ อาบัตตะคำเลย คือแต่ด้วยความที่นิสัยนางมันดีไงไอ้เหี้ยเป็นเทวดา มันก็ต้องแบบพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบแบบนางก็ต้องมีความใจดีอะแหละ แล้วก็ไอ้นี่ จำไม่ได้แล้ว แต่ว่า มันระดับเดียวกันใช่ในเรื่องเคยพูดอยู่ว่ามันระดับเดียวกัน แต่ว่ามันเหมือนแบบเป็นพี่น้องกันปะถ้าจำไม่ผิดคือผมว่าถึงระดับเดียวกันก็เหอะแต่มึงน่าจะแพ้ลูซิเฟอร์กูเปล่าวะ เพราะกูอวยไอ้เหี้ย โอ้ไอพระเจ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยถึงแม้จะเห็นหน้าแค่นี้นะครับผมแต่คือไอ้เหี้ยนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เป็นพระเจ้านะคือมันเสกได้ทุกอย่างอ่ะมึงแบบ ไอ้เหี้ยมีมึงคนเดียวที่ไปถึงอ่ะพี่จ๋าไม่ไหวแล้วคือมีมึงคนเดียวเลยไอ้เหี้ยสมมุตินะคนดูผมจะเล่าพลังมันให้ฟังนะตอนที่ผมไปเห็นหลังหรือว่าคนไทยที่เขาเล่ากันในแบบตอนเขาวัดพลังกันอ่ะคือไอ้เชี่ยเนี่ยตอนที่เขาเล่ากันคนดูคิดดูนะสมมุติอาราเตอร์อยู่หน้าคุณใช่ไหม คือคุณขี้เกียจสู้แล้วคุณคิดให้มันหายไปอ่ะ อาราเตอร์หายเลย เหี้ยตายเลยอาราเตอร์กูกระจอกเลยเหี้ย คืออยู่สลับต่อหน้าไอ้เหี้ยนี่แล้วเป็นมดทุกตัวเว้ย แล้วมดแม่งหายไปได้ด้วยคือจะพูดไงดีวะไอ้เหี้ยคือมันทำเหี้ยอะไรก็ได้อ่ะ มันอยากเสกอะไรมันก็เสกมันอยากทำอะไรมันก็ทำได้อะคือแค่คิดก็เป็นจริงอ่ะ สร้างภาวะความเป็นจริงปั่นป่วนจะข้ามภพมิติอะไรก็ได้คือมันเก่งอ่ะ คือคนดูก็คงเข้าใจแหละ มันขนาดนี้แล้วอ่ะไอ้เหี้ย ผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของแบบห่วงโซ่อาหารอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ พี่นั้นปะพี่ลูซิเฟอร์ปะ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะพี่ลูซิเฟอร์ไปไว้ไอ้เหี้ย พี่ลูซิเฟอร์เอาตามตัวมันเก่งนะเว้ยแต่คือดูโครงหน้ามันดิหล่อนะเว้ยไอ้เหี้ย ว่ามันอยู่แบบเหนือขั้นกว่าเซร่าอีกว่ะ ก็น่าจะประมาณพี่จ๋าไม่ไหวแล้วอ่ะ โอเคเอาล่ะคนดูนี่ก็ประมาณนี้แหละ คือพี่จ๋าไม่ไหวแล้วมีพระเจ้า2ตัว อาบัตตะคัมมีเซราลูซิเฟอร์แล้วก็เอมิลี่กูจำชื่อมึงได้แล้ว แล้วก็ลิลิธแล้วก็อดัม แล้วก็ใครอีฟเหรอไอ้เหี้ยจำไม่ได้น่าจะลิลิธร่างตอนมนุษย์ไหมวะถ้าจำไม่ผิด คือแต่ว่าไอ้ตอนร่างเป็นมนุษย์นี่ มึงก็มนุษย์คนแรกมันก็มนุษย์คนธรรมดาไหมวะ ผมไม่แน่ใจว่ะแต่คือร่างมันแบบเป็นร่างเทพเจ้าไง ก็ให้อาบัตตะคำไปเนาะ แล้วก็หมู่ห้านี่มี
เอาละครับคนดูก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการจัด tier ซึ่งผมอาจจะจัดผิดจัดไม่ตรงตามใจท่านผู้ชมอะไรขอโทษนะครับแล้วก็ feed ตอนที่ feed ข้อมูลของผมนะครับคือตอนนั้นอ่ะไอ้ story เนื้อเรื่องอ่ะมันยังไปไม่ถึงเว้ยที่กูจัดอ่ะเชี่ยแม่งต้องขอโทษคนดูนะครับตั้งแต่ไอ้อาเบลเลยไอ้เหี้ยอาเบลแม่งตอนนั้นมันยังไม่โชว์พลังเลยมันยังไม่มีความกล้าเลยผมเห็นมันเป็นแค่แบบไอ้คีป๊อตคนหนึ่งอ่ะคือแล้วก็หลายตัวเลยอะ ซึ่งถ้าผมจัดผิดขอโทษนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นไอ้
ลิลิธไหมร่างมนุษย์ ผมก็ไม่รู้นะ คือคิดซะว่าเป็นแบบแฟนคลับคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ hazbin Hotel เล่นๆนะครับ โอเคเอาล่ะ ขอโทษครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ